Checklist 7 อาหารที่ดูเหมือนผอมแต่กินแล้วพุงอาจจะมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ ฟังคลิปนี้จบลองไป checklist ตัวเองกันดูค่ะ มีอาหารอะไรที่เรายังกินอยู่และเรากินเป็นประจำด้วย โดยที่มันอาจจะแฝงไขมันหรือน้ำตาลดีๆมานี่เองนะคะ เราจะได้กลับไปดูแลสุขภาพกัน ถ้าใครชอบคลิปดีๆสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็ติดตามเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวทุกๆวัน7โมงเช้านะคะ จะมาเสิร์ฟความรู้ดีๆแบบนี้ให้ก่อนไปทำงานเข้ามาฟังกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะซีเรียลกล่องสารภาพมาว่าใครชอบกินบ้าง ที่เห็นเขียนว่า low fat นะคะ แต่จริงๆแอบแฝงน้ำตาลไว้เยอะมาก ที่กินกับนมแล้วมันอร่อยอร่อยเนี่ยคือน้ำตาลแฝงมาเพียบเลยค่ะเผลอๆ1กล่องนี่หลายช้อนเลยนะคะ2ค่ะโยเกิร์ตพร้อมดื่มหรือโยเกิร์ตรสผลไม้ อันนี้หวานเจี๊ยบบอกเลย ที่กินแล้วดูเหมือนสุขภาพดีแต่จริงๆแอบใส่น้ำตาลไว้เยอะมากค่ะ โดยเฉพาะพวกที่ปรุงเป็นรสผลไม้ถ้าดื่มหรือกินบ่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าพุงมาแน่นอน3ค่ะ น้ำผลไม้ 100%พวกน้ำผลไม้ที่ไม่ใช่เป็นแบบคั้นสดแต่บรรจุกล่องไว้เนี่ยบอกเลยว่าจริงๆไฟเบอร์มันแทบไม่มีแล้วค่ะ แต่สิ่งที่เหลืออยู่มันคือน้ำตาลของผลไม้นี่แหละค่ะที่เหลืออยู่ในกล่องแล้วสิ่งที่เรากินไปก็คือน้ำตาลใครยังกินน้ำกล่องอยู่ลองกลับไปเช็คดูที่บ้านนะคะ มีเนื้อเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า4ค่ะ ขนมปังโฮลวีตลองสังเกตดูดีๆอันนี้นะคะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นขนมปังโฮลวีตแต่ยังใช้แป้งขัดขาวนี่คือตัวปลอมแอบแฝงมาค่ะ5ค่ะโปรตีนบาร์ตัวนี้ดู healthy เนาะดูแบบกัดไม่กี่คำแล้วก็ทำให้เราอิ่มเลย แต่หลายยี่ห้อนะคะ ที่แอบใส่น้ำตาลแล้วก็ไซรัปปริมาณสูง หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีไขมันทรานส์แทรกมาด้วย6ค่ะ สลัดวงเล็บนะคะ แบบพวกน้ำสลัดครีมข้นๆแบบนั้นนะคะรสจัดคือตัวผักอะค่ะมันดีนะคะ แต่พวกมายองเนสหรือน้ำสลัดครีมอะค่ะ บางทีถ้าบอกว่าจะกินสลัดเพื่อลดน้ำหนัก ลองดูตัวน้ำสลัดก่อนนะคะเผลอๆเนี่ยแคลอรี่ในน้ำสลัดเนี่ยเยอะกว่ากินข้าวอีกค่ะ และ 7 ค่ะ นมแอลมอนด์นมถั่วเหลืองแบบหวาน ถ้าใครยังติดกินรสหวานอยู่นะคะ พวกน้ำตาลที่เขาใส่มาในนมกล่องหรือน้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ามันเยอะมากดูภายนอกเหมือนจะดูดีแต่จริงๆน้ำตาลแฝงมาเพียบเลยค่ะ อาหารที่พูดมาเนี่ยบางอย่างมันก็ไม่ได้แปลว่าห้ามกินเลยนะคะ แต่เราต้องรู้ทันว่าอาหารชนิดเนี้ยมันมีอะไรบ้าง เช่นอยากกินน้ำผลไม้เราก็ต้องดูว่ามันมีน้ำตาล เพื่อที่เราจะได้ควบคุมปริมาณต่อวันได้ หรือถ้าให้เลือกได้แล้วจะกินสลัดเนี่ยเราลองเปลี่ยนตัวน้ำสลัดดูอาจจะมาเป็นสูตรงานหรือสูตรที่มันคลีนกว่านี้น้ำตาลน้อยกว่านี้ก็ดี วันนี้ลองกลับไป checklist กันดูนะคะ แค่รู้ทันและปรับอาหารนิดเดียวบอกเลยว่าชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะค่ะ